บทที่ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปเน มิคทาเย ตถโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุมันเตสิ รูปัง ภิกขเวอนันตารูปังจะหิทัง ภิกขเวอันตา อภิวัสอภิวิสสะนะอิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะ นะรูเปอาวะเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภะ ติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนา จะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภิส อภิวิสสะ นะอิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะ จะเวทนายะเอวังเม เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมิจะ ยสมาจะ โข ภิกขเวอ เวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะอิทังสัญญา อาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะ จะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะ ลัพภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภิ อภวิสังสุนิยทังนะยทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติ ยัสมาจะภิจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขาราเมอเหสุติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อะภะวิสสะ นะอิทังวิญญาณัง อาพาธายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะ จะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาธายะสังวัตตินะจะ ละภะ ติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิมมัญจะ มัญญะถะ ภิกขเว รูปังอนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขังติวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโส หะมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโน เอเหตัง ภันเต ตังกิมมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิม มัญญะถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขัง วิปริณามะ ธัมมัง กัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโส หะ มัสสมิ เอโสเมอัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิมมัญญะตะ ยะถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสะมะนุ ปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิมมันทะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเตตัสมาหิ ติหะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปังอตีตานาคะ ตะปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกังวาสุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะ มัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปา ปัญญายะทัน ทัพพัง ยากาจิ เวทนาอาตีตานาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะนีวา ปะณีตาวา ยาทูเรสิสันติเกวา สัพพะเวทนาเนตังมะมะเนโสหะ มัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐา ทัต ทัพพัง ยากิญจิสัญญาอตีตานาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตังวา พาหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพสัญญา เนตังมะมะเนโสมะมัสมินา นะ เมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัพ ทัพพัง เยกิญจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขารานะเตนังเตตังมะมะเนโสสะ เนโสหะ มัสมินะ เมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคะปัจจุปันนานัง ปัจจุปันนังอัจฉันตังวา พหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหะ มัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เอวัง